ผงาดผู้นำโลก BYD เตรียมเปิดตัวไม้ตายแบตเจนใหม่แพลตฟอร์มใหม่กับแผนค่ายรถเบอร์หนึ่งของโลก ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ นาทีนี้เชื่อว่าหากเราไปถามคนที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้ามีน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักแบรนด์ BYD ค่ายรถไฟฟ้าเบอร์หนึ่งจากจีนที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนหลังจากเปิดตัวแบรนด์ในไทย และผงาดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า 100% ทำยอดขายในไทยไปแล้วมากกว่า 40,000 คันภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีเศษ ซึ่งในปี 2023 ทาง BYD ทำยอดขายรวมทุกแบรนด์ในเครือทั่วโลกไปได้กว่า 3,20,000 คันก้าวเข้าสู่ค่ายรถยนต์ท็อป 5 ของโลกนี้เลยทีเดียวอีกไม่กี่เดือนทาง BYD จะเปิดตัวเทคโนโลยีเจเนอเรชันถัดไป ที่เป็นทีเด็ดในการบุกตลาดรถยนต์ทั่วโลกให้สำเร็จ ในคลิปนี้ที่สุดจะมาเล่าให้ฟังกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ใครที่เป็นเจ้าของรถ BYD ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ ก่อนอื่นจะเล่าที่มาที่ไปของแบรนด์รถยนต์ BYD ให้ฟังกันสั้นๆ มีคุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่ทราบกัน จริงๆ แล้วเดิมที BYD เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1995 ด้วยคุณหวังฉวนฟู ธุรกิจหลักเริ่มต้นคือแบตเตอรี่ที่ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโทรศัพท์มือถือ แต่ในปี 2003 คุณหวังได้ขยายธุรกิจมาที่โลกยานยนต์ โดยการเข้าไปเทคโอเวอร์ค่ายรถจีนเล็กๆ ที่มีชื่อว่าชินฉวนออโตโมบิลแล้วเปลี่ยนชื่อเป็น BYD Auto และได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกในปี 2005 กับรุ่น F3 ซึ่งเป็นรถเก๋งเล็กเครื่องยนต์สันดาปมีจุดเด่นที่ราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นเพียง 73,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 352,000 บาททำยอดขายไปได้ถึง 63,000 คันในปีแรกที่เปิดตัวแต่รถยนต์ของ BYD ในยุคแรกยังอ้างอิงงานวิศวกรรมมาจากรถค่ายญี่ปุ่นอยู่พอสมควร จุดเปลี่ยนของ BYD เกิดขึ้นในปี 2008 ที่คุณหวังตั้งเป้าให้ BYD ขึ้นเป็นค่ายรถเบอร์หนึ่งของจีนภายในปี 2015 และก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกภายในปี 2025 โดยเน้นไปที่การพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าที่ทาง BYD น่าจะต่อยอดมาจากความเชี่ยวชาญในเรื่องของแบตเตอรี่ของตนเอง และย่นระยะเวลาในการพัฒนาไปได้พอสมควรในเดือนมีนาคม 2008 ทาง BYD ได้ประกาศศักดาด้วยการเปิดตัวรถยนต์ BYD F3DM รถยนต์ Plug-in Hybrid ที่ผลิตขายจริงรุ่นแรกของโลก ที่งานเจนีวามอเตอร์โชว์ในสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งในงานจัดแสดงรถยนต์ระดับโลก ตามมาด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกกับ BYD E6 ในปี 2009 และรถยนต์ไฟฟ้าอีกหลายรุ่นที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันคือ Blade Battery Generation ถัดไปต้องบอกก่อนว่า Blade Battery ลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง BYD ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เป็นเทคโนโลยีที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่การทำเซลล์แบตเตอรี่ให้มีรูปทรงคล้ายกับใบมีดทำให้การจัดเรียงลงในแพ็คแบตเตอรี่ตัวรถทำได้ง่ายขึ้น ใช้พื้นที่น้อยลงกว่า 50% เมื่อเทียบกับแบตชนิดเดียวกันทั้งๆที่แบตเตอรี่เป็นชนิด LFP หรือ Lithium Ion Phosphate ที่ขึ้นชื่อเรื่องขนาดใหญ่และน้ำหนักมาก แต่ก็มีข้อดีในเรื่องของราคาที่ต่ำกว่า ความทนทานในการใช้งานได้ยาวนาน และปลอดภัยจากการกระแทกหรือระเบิดที่มากกว่าแบตเตอรี่ NMC ทั่วไป ถึงขนาดที่ทาง BYD ขิงใส่ เอาเข็มมาเจาะทะลุแบตโชว์กันให้เห็นกันไปเลย ว่าตัวแบตยังนิ่งสนิท no สน no care ไม่ระเบิดไม่มีควันใดๆ ตั้งแต่เปิดตัวจึงเป็นที่ฮือฮาในวงการ จนสร้างชื่อให้กับทาง BYD จนแยกบริษัทแบตเตอรี่ออกมาภายใต้ชื่อ Fin Dreams รับผลิตและขายให้กับรถยนต์หลากหลายค่ายหลากหลายแบรนด์ในปัจจุบัน เช่น Kia EV5 และ Toyota BZ3 ที่ขายในจีนเป็นต้น แต่จุดที่แบตเตอรี่ของคู่แข่งเริ่มพัฒนาจนทิ้งห่าง Blade Battery ของทาง BYD คือเรื่องของความจุต่อน้ำหนัก ถ้าให้พูดง่ายๆ เมื่อน้ำหนักแบตเตอรี่เท่ากัน Blade Battery จะมีความจุน้อยกว่าแบตของคู่แข่งนั่นเอง จึงเป็นที่มาในการซุ่มพัฒนาแบต gen ใหม่ให้มีความจุมากขึ้นและดีขึ้นกว่าเดิมในหลาย ๆ ด้าน ให้กลับมาแซงหน้าคู่แข่งกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อช่วงเดือนเมษายน 2024 คุณหวังฉวนฟูคนดีคนเดิม ประธานกรรมการและผู้ก่อตั้งบริษัท BYD ได้พูดถึงการพัฒนาแบตเตอรี่ gen ใหม่ของ BYD ในที่ประชุมแถลงผลประกอบการบริษัท ว่า byd Blade Battery Generation ที่ 2 จะมีขนาดที่เล็กลง น้ำหนักเบาลง กินไฟน้อยลง แต่มีคุณสมบัติด้านความทนทานเท่าเดิม สื่อรถยนต์หลายสำนักคาดการณ์ว่า Blade Battery gen ใหม่นี้จะมีความหนาแน่นพลังงานมากกว่า 190 วัตต์อาวต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นกว่า 20%เมื่อเทียบกับ Blade Battery gen แรกที่มีความหนาแน่นพลังงานอยู่ที่ 140 วัตต์อาวต่อกิโลกรัมเท่านั้น และเมื่อนำมาใส่ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ น่าจะทำระยะทางวิ่งได้ไกลสุดมากกว่า 1,000 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ซึ่งจะทำระยะทางสู้กับรถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ Solid State จากค่าย IM Motors หรือ NIO ที่ออกมาประกาศแผนเปิดตัวรถใหม่ก่อนหน้านี้ได้ไม่ยากเลย หากแบต gen ใหม่ของ BYD ทำได้ตามนี้จริง ๆ แล้วล่ะก็ Blade Battery gen ที่ 2 จะถือว่าเป็นแบต LFP ที่มีความหนาแน่นพลังงานมากที่สุด เป็นเบอร์ต้น ๆ ของผู้ผลิตแบตในโลกนี้เลยก็ว่าได้ นอกจากประสิทธิภาพแบตที่ดีขึ้นในทุกๆ ด้านแล้ว เชื่อว่าทาง BYD จะต้องทำราคาแบตเตอรี่ให้ถูกลง เพื่อให้รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ มีราคาที่น่าสนใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มรถไฟฟ้าราคาประหยัดที่จะเป็นไม้เด็ดในการเพิ่มยอดขายให้กับทาง BYD ได้ในอนาคต ก่อนที่เราจะพาไปดูไม้เด็ดของ BYD กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องถัดมาแพลตฟอร์มใหม่ไฉไลกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดแข็งของรถยนต์ไฟฟ้า BYD คือแพลตฟอร์มของตัวรถที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ปัจจุบันรถไฟฟ้า BYD ที่ขายเกือบทั้งหมดจะพัฒนาบนพื้นฐาน e-platform 3.0 ซึ่งแพลตฟอร์มนี้เปิดตัวมาแล้วตั้งแต่ปี 2021 มีจุดเด่นที่การรองรับรูปแบบของตัวรถและขุมพลังที่หลากหลาย ทั้งรถเก๋งรถ SUV ขับเคลื่อนล้อหน้ามอเตอร์เดี่ยวหรือขับเคลื่อน4ล้อมอเตอร์คู่ ความแข็งแรงของโครงสร้าง และพื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างขวางตามสไตล์รถไฟฟ้าฐานล้อยาว จะได้มีพื้นที่วางแบตใต้ท้องรถได้เยอะขึ้น ในการพัฒนาแพลตฟอร์ม generation ถัดไป ทาง BYD จะมุ่งเน้นที่การปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆ ด้าน จากที่เราเห็นในแพลตฟอร์มใหม่ e-platform 3.0 Evo ที่คำต่อท้ายนี้มาจากคำว่า evolution วิวัฒนาการที่มากขึ้นจากแพลตฟอร์มเดิมนั่นเอง ทาง BYD ได้เผยถึง 5 เทคโนโลยีหลักที่มีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในแพลตฟอร์มนี้ เทคโนโลยีแรกคือเรื่องของระบบขับเคลื่อนที่มีการพัฒนาเป็นแบบ 12 in 1 เพิ่มขึ้นมาจาก 8 in 1 ใน gen ก่อนหน้า สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเช่น ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์แบบซิลิคอนคาร์ไบด์ที่ทนความร้อนมากยิ่งขึ้น และมีรอบหมุนของมอเตอร์สูงสุดถึง 23,000 รอบต่อนาที ที่ทาง BYD เคลมว่าสูงที่สุดในโลกอีกด้วย เทคโนโลยีที่ 2 คือการชาร์จเร็ว DC Fast Charge ที่รองรับกระแสไฟสูงสุดถึง 400 แอมแปร์ สามารถชาร์จแบตจาก 10 ถึง 80% ในเวลาเพียง 25 นาที เทคโนโลยีที่ 3 heat pump ประสิทธิภาพสูง ลดการใช้พลังงานลงสูงสุดถึง 25% และระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้นถึง 60 กิโลเมตร CLTC ในเขตเมืองร้อน และ 45 กิโลเมตรในเขตเมืองหนาว เทคโนโลยีที่ 4 CTB Cell to Body ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถ อย่างการชนด้านหน้าได้มากขึ้นถึง 60% และเทคโนโลยีที่ 5 Motion Control ของตัวระบบ iTAC หรือระบบ Intelligent Torque Adaptation Control ที่ล้ำหน้าไปอีกขั้น เมื่อรถลื่นไถลหรือเริ่มเสียการควบคุม ระบบจะใช้เวลาในการตรวจจับอาการเพียง 0.05 วินาที ลดลงกว่า 40%ช่วยให้การควบคุมตัวรถเป็นไปได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ทาง BYD ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่นี้พร้อมกับตัวรถ byd sealion 7 รถ SUV ไฟฟ้าสไตล์คูเป้ไปเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าสิงโตทะเลสไตล์สปอร์ตคันนี้มีแผนที่จะเปิดตัวในไทยช่วงปลายปี 2024 นี้เช่นเดียวกัน จากที่เราได้ไปลองขับในสนามมาเบื้องต้น ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงล่างเจ้าคันนี้ไม่ธรรมดา ตามไปดูpreview ที่เราทำเอาไว้ได้ แต่ขับบนถนนที่ไทยจริง ๆ แล้วจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ต้องขอติดไว้ก่อนตอนที่เขาเปิดตัวขายในไทยกันนะครับ จริง ๆ แล้วทาง BYD ยังมีไพ่เด็ดที่ยังหงายออกมาไม่ครบ อย่างเช่นเจ้ารถ Ocean M Concept คันนี้ที่นำไปโชว์ตัวในงานเปจิงออโต้โชว์เมื่อเดือนเมษายน 2024 ที่ผ่านมา หลายคนมองเผินๆนึกว่าเจ้าคันนี้คือน้องโลมา BYD Dolphin ที่จับมาแต่งซิ่ง wrap สติกเกอร์สีดำส้มให้ดูดุดัน แต่จริง ๆ แล้วรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ภายใต้ Ocean Series ที่จะเปิดตัวภายในปี 2024 นี้ไพ่เด็ดที่หลายคนคาดเดากัน คือแพลตฟอร์มของเจ้าคันนี้ที่คาดว่าจะเป็นรถคันแรกที่ใช้ e-platform 4.0 Generation ใหม่ล่าสุด ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก e-platform 3.0 Evo ที่เราพูดถึงไป รวมไปถึง Blade Battery Generation ที่ 2 ด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเจ้าส้มซิ่งคันนี้จะเป็นรถแฮชแบ็กที่ขับเคลื่อนล้อหลังคันแรกจาก BYD ซึ่งจะมีราคาขายในจีนประมาณ 150,000 ถึง 200,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 722,000 ถึง 963,000 บาท แพงกว่า BYD Dolphin อยู่พอสมควรเลยทีเดียว จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า รถยนต์ไฟฟ้ากำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แตกต่างจากรถยนต์เครื่องสันดาปในช่วงที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง ทั้งเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ที่ทนทานมากขึ้น วิ่งในระยะทางที่ไกลขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น แพลตฟอร์มเองก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น รองรับการใช้งานและรูปแบบของรถยนต์ที่หลากหลาย มอเตอร์ที่แรงขึ้นแต่กินไฟน้อยลง รวมไปถึงงานดีไซน์ตัวรถที่มีความล้ำสมัยไม่ได้ติดอยู่ในกรอบการออกแบบเดิมๆ ต้องมาจับตาดูกันว่าเทคโนโลยีที่เป็นอนาคตของ BYD เหล่านี้ จะเผยโฉมออกมาให้ลูกค้าได้เป็นเจ้าของกันเมื่อไหร่ แต่จากที่ดูแล้วคิดว่าไม่นานเกินรอนะครับ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับก้าวต่อไปของ BYD กำลังรออะไรจากค่ายนี้อยู่บ้าง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ